สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้นะครับผมก็นะครับจะมานำเรียนเสนอและก็จะพาทุกคนมาดู เหรียญของหลวงปู่แหวนนะฮะสุจิณโณซึ่งเป็นเหรียญแท้ๆนะครับ ซึ่งบล็อกนี้เนี่ยนะครับเป็นบล็อกแท้นะครับอยากให้ท่านได้ดูถึงความสวยงามนะครับเป็นอีกหนึ่งเหรียญนะครับที่ ต้องบอกว่าน่าเก็บสะสมมากๆเลยนะครับแล้วก็ นะฮะหากหลายๆคนที่นะครับอยากจะ แขวนนะฮะพระนะครับไว้บนคอนะฮะผมขอแนะนำว่าเหรียญรุ่นนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่น่านะครับเก็บสะสมหรือว่านะครับน่าที่จะ เลือกหาไว้เช่าบูชานะครับมาดูในส่วนของเหรียญที่ผมจะให้ดูนะครับเป็นอีกหนึ่งเหรียญที่สวยมากๆเลยผมมองว่าเหรียญนี้ดูคมและก็สวยนะครับเพราะว่าเป็นเหรียญแท้ๆนะฮะสังเกตได้ว่า นะครับห่วงเนี่ยจะเป็นห่วงใหญ่ๆเห็นไหมฮะเหรียญนี้มีขนาดเล็กนะไม่ใหญ่นะประมาณเท่ากับเหรียญสลึงนะฮะอันนี้ผมซูมมาเฉย นี่คือด้านหน้านะครับก็จะเห็นได้ว่านะครับเป็น ฐานดอกบัวที่ดูคมๆนะฮะเพื่อนๆลองดูนะฮะเหรียญนี้ นี่ฮะ เป็นบล็อกแตกด้วยนะอันนี้เหรียญแท้นะฮะดูจากห่วงนี้นะฮะดูจากห่วงเนี่ย ห่วงนี้จะเป็นใหญ่ๆเป็นธรรมชาตินะฮะที่มาจากวัดจะเป็นแบบนี้ นะครับเห็นไหมครับตัวยันอะไรอย่างนี้ก็คมชัดเป็นตัวหนังสือเป็นตัวยันที่แบบ คมๆนะนะครับแล้วก็มีในส่วนของ ฐานดอกบัวเนี่ยคมกริบเลยสังเกตดูนะครับนี่คือเหรียญแท้จะเป็นแบบนี้นะครับ ซึ่งตัวหนังสือที่เขียนว่าหลวงปู่แหวนสุจิณโณนี่ก็ จะเป็นแท่งๆนิดนึงนะฮะ เห็นไหมครับวัดดอนเนี่ยฮะวัดดอยแม่ปังอย่างเงี้ยนะจังหวัดเชียงใหม่เนี่ย นะครับเหรียญนี้จะมีความคมพิเศษแล้วก็สวยมากๆนะทุกคนลองดูนะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะ ผมพาทุกคนส่องดูนะครับเหรียญนี้ ทำไมผมถึงได้นำนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟัง นี่อย่างนี้เห็นไหมฮะก็จะมี แบบเป็นปิ้นๆออกมานี่ฮะดูดูเป็นธรรมชาติของการตัดของเหรียญของบล็อกของเหรียญนี่นะฮะนี่คือด้านหน้า นะครับสวยมากๆนะครับเหรียญนี้เหรียญนี้มีความพิเศษก็คือจะมีเส้นขนแมวนะฮะ เป็นรอยแตกนะฮะรอยแตกนี่ถ้าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเหรียญพระเนี่ยนะฮะในส่วนของพระแท้เนี่ยท่านดูที่ผิวนะฮะถ้าเกิดว่าเป็นรอยแตกๆเป็นเสี้ยนๆเนี่ย ส่วนใหญ่จะแท้นะฮะไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนนะฮะส่วนใหญ่จะแท้นะฮะดูนะฮะสวยนะฮะเหรียญหลวงปู่เหรียญนี้นะฮะ ดูครับนี่ฮะ ดูความคมแล้วก็ความสวยงามของเหรียญนะครับ นี่ฮะโอ้โหสวยจริงๆนะฮะทุกคนครับลองดูฮะลองดูฮะ นี่ฮะมีรูปครุฑด้วยนะครุฑนี่ก็ถือว่าเป็น นะฮะเขาเรียกว่าตราสัญลักษณ์ประจำประเทศไทยเลยก็ว่าได้นะครับก็ มีพระมหามงกุฎด้วยนะครับเนี่ยฮะเดี๋ยวนี้จะมีความสวยตรงนี้เนี่ยเห็นไหมฮะ จะเป็นเปิ้ลๆนะฮะเป็นเป็นตัดไม่ขาดเป็นคมๆเหลี่ยมๆอย่างเงี้ยอย่างนี้เหรียญอย่างนี้นะฮะผมบอกไว้เลยว่าจะเป็นพระรุ่นไหน ถ้าเป็นเหรียญนี่ผมว่าแท้เลยนะถ้ามีแบบคมๆแบบนี้ แล้วก็มีมีมีในส่วนของเสี้ยนๆนะก็ตัวคมๆอะไรอย่างนี้เวลาท่านดูพระแท้เนี่ยผมว่าเอาตัวอย่างนี้ไปดูก็ได้นะ นี่ฮะดูที่เป็นแบบ เป็นสันๆเป็นคมๆสวยๆอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับ นี่ฮะเป็นเหรียญอีกเหรียญหนึ่งนะครับที่ผมอยากจะแนะนำทุกคนนะครับลองเก็บสะสมหรือว่าใครที่นะครับมีความประสงค์อยากจะนะครับอยากได้พุทธคุณนะฮะอยากได้พุทธคุณของหลวงปู่แหวนเนี่ย ผมแนะนำรุ่นนี้นะฮะเพราะว่า ราคาในตลาดนี่นะครับก็ไม่ได้แพงอะไรเลย รุ่นนี้นะครับผมแนะนำเลยนะครับ บางคนก็เล่นกันอย่างนี้นะบางคนก็เล่นเล่นกันแบบเซียนพระเนี่ยนะเขาเล่นกันนะฮะแต่อาจารย์สยามก็ไม่ได้ไป ตามกระแสของเขาหรอกไอ้ดอเด็กที่เป็นขีดแตกไม่แตกอะไรอย่างเงี้ย ทางผมนี่มองถึงพุทธคุณนะครับของหลวงปู่ท่านรู้ไหมครับว่าหลวงปู่นั้น ท่านมีนะครับเรียกว่าเรื่องเล่าขานนี้เยอะแยะมากมายไปเลยนะครับเดี๋ยวผมจะเล่าประวัติคร่าวๆของหลวงปู่แหวนสุจิณโณสู่ทุกท่านฟังสักนิดหนึ่งก็แล้วกัน นะครับเผื่อใครนะครับอยากเก็บสะสมนะฮะ ของที่สะสมหรือว่าของที่มีพุทธคุณเนี่ยผมแนะนำว่าเราควรที่จะเอาของแท้ และก็ที่มาที่ไปของหลวงปู่ด้วยนะครับก็คือนะครับในส่วนของหลวงปู่แหวนนี่นะครับผมต้องบอกว่านะครับ หลวงปู่แหวนสุจิณโณเนี่ยท่านเป็นพระเถระสาย วิปัสสนากรรมฐานนะฮะที่มีชื่อเสียงและก็เป็นที่เคารพบูชาของประชาชนทั่วไปนะครับ ท่านเกิดเมื่อวันที่นะครับสิบหกมกราคมพศสองพันสี่ร้อยสามสิบนะครับแล้วก็มรณภาพเมื่อ วันที่สองกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยยี่สิบแปดนะครับสิริอายุได้ เก้าสิบแปดปีเจ็ดสิบสามพรรษานะครับท่านเป็นนะครับหลวงปู่แหวนนี่เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าท่านเป็นลูกศิษย์ของใคร ท่านเป็นลูกศิษย์ของท่านพระอาจารย์มั่น ภูริทัตโตนะครับและก็ได้ปฏิบัติธรรมตามแนวทางของท่านพระอาจารย์มั่นอย่างเคร่งครัดนะครับซึ่งหลายคนนี่นะครับก็นะครับได้นำเหรียญของหลวงปู่แหวนเนี่ยนะฮะ เอาไปห้อยคอไว้และเกิดปาฏิหาริย์มากมายนะฮะ โดยเฉพาะเมื่อตอนที่ ช่วงหนึ่งนั้นมีนะครับทหารเนี่ยก็ตำรวจนะฮะหรือว่าทหารพรานตำรวจตระเวนชายแดนอะไรอย่างเงี้ยได้เชิญท่านนะครับไปทำพิธีนะครับปลุกปลุกเสกนะครับเหรียญไปห้อยคอปรากฏว่านะครับแคล้วคลาดกัน นะครับปลอดภัยกันทุกคนเลยนะครับหลวงปู่แหวนเนี่ยนะฮะถือว่าเป็นเป็นอีกหนึ่งเหรียญนะครับของเกจิที่ทุกคนควรที่จะนะครับถ้าเกิดว่าท่านเลือกที่จะนะครับนำพระมาห้อยคอสักหนึ่งองค์เนี่ยอาจารย์สยามขอแนะนำเลยนะครับหลวงปู่แหวนสุจิณโณเนี่ย นะครับเมื่อก่อนนี้มีเรื่องเล่าว่านะครับทหารอากาศนะฮะยศยศใหญ่พอสมควร ท่านได้นั่งเครื่องบินนี้นะฮะผ่านที่ จังหวัดเชียงใหม่แล้วก็ผ่านตรง ตรงที่อ่าเป็นวัดของ อ่าหลวงปู่แหวนนี่ปรากฏว่าเห็นเห็นพระเกจิรูปหนึ่งนั่งอยู่บนก้อนเมฆนะฮะ นี่คือเรื่องเล่าขานนะฮะถือว่าเป็นตำนานเลยนะแล้วผมก็เชื่อว่าเป็นจริงด้วยนะครับท่านได้เห็นนะฮะท่านนายนายทหารนะได้เห็น ได้เห็นนะครับหลวงปู่แหวนเนี่ยนะครับได้ นะฮะนั่งสมาธิอยู่บนก้อนเมฆนะฮะ แล้วทีนี้พอลงมาเนี่ยนะฮะพอลงมาจากเครื่องบินแล้วเนี่ย นะครับนี่คือประวัตินะครับที่ นะครับอ่าเป็นการเล่าขานกันมา แล้วลงมาแล้วมาถามหาว่ามี เกจิอะไร ในจังหวัดเชียงใหม่แถวเนี้ยว่างั้นเถอะนะครับแถวอำเภอเนี้ยนะครับที่มีชื่อเสียงเขาก็แนะนำว่าเป็นหลวงปู่แหวนท่านก็เลยแบบนะครับนายทหารก็เลยมาที่วัดนั้นนะครับแล้วก็นะครับพอมาแล้วเนี่ยนะครับก็ นะครับอขอพบนะฮะเจ้าอาวาสหรือว่าหลวงปู่แหวนนะครับเออวันนั้นน่ะเหมือนท่าน แบบปาฏิหาริย์มากก็คือท่านไม่ได้ไปไหนซึ่งปกติแล้วหลวงปู่แหวนนี่จะมีกิจนิมนต์เยอะแล้วก็ท่านก็ออกมาพบนะฮะ พอมาเห็นหน้าแค่นั้นแหละนะครับก็ทำให้ นายทหารนี่อึ้งเลยนะครับก็คือเป็นหลวงปู่แหวนก็คือเป็น หลวงปู่องค์เดียวกันที่เห็นอยู่บนก้อนเมฆนะฮะก็คือหลวงปู่แหวนนี่นะครับต้องบอกว่าเป็นอะไรที่ วิเศษมากๆวันนี้ผมก็ดีใจมากๆนะฮะที่ได้นำเสนอของเหรียญของหลวงปู่นะครับที่ผมเคารพบูชาอีกองค์หนึ่งแล้วก็อยากจะนะครับแนะนำเพื่อนๆนะครับลอง ใครที่มีความศรัทธาและก็มีความเชื่อเรื่องพุทธคุณต่างๆผมขอแนะนำว่าลองหาเหรียญหลวงปู่แหวนสุจิณโณนะที่เป็นเหรียญแท้ๆนะครับที่ไม่ได้เป็นเหรียญปลอมเนี่ยลองมาห้อยคอไว้ราคาซื้อขายมันก็ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนสำหรับผมแล้วสำหรับเหรียญนี้นะครับอาจจะมาซื้อเป็นสิบล้านก็คงจะ ไม่ขายดีกว่าตอนนี้นะครับแต่ว่าราคาในตลาดจริงๆเนี่ยอาจจะไม่ถึงนะฮะอาจจะไม่แพงอะไรแต่ว่าถ้าเป็นคุณค่าทางจิตใจจะสิบล้านร้อยล้านก็ซื้อไม่ได้ถ้าเรามีความรักและก็มีความศรัทธาต่อองค์หลวงปู่นะครับสำหรับคลิปนี้ก็นะครับหวังว่านะครับถูกอกถูกใจพอได้เล่าเรื่องราวของหลวงปู่แหวนให้ท่านฟังขอแนะนำนะครับเพื่อนๆนะฮะถ้าเกิดว่าใครอยากจะนำพระมาห้อยคอสักหนึ่งองค์เพื่อเป็นสิริมงคลขอแนะนำว่า เหรียญของหลวงปู่แหวนสุจิณโณนี่แหละฮะที่สุดแล้วนะครับในความเชื่อนะฮะว่ามีพุทธคุณที่ดีนะครับขอบคุณและก็สวัสดีนะครับ